ทำบุญอย่างเดียวไม่รักษาศีล ป้องกันการไปเกิดในอบายไม่ได้ ใจของพวกเราในขณะนี้เป็นมนุษย์กันอยู่ ถ้าอยากจะป้องกันไม่ให้มันลงต่ำกว่ามนุษย์นี้ เราต้องรักษาศีลห้ากันให้ได้ ถ้าเราไม่รักษาศีลห้าแล้ว ใจมันจะลงต่ำ มันจะลงไปสู่อบายอีกที ไปเป็นเปรต ไปเป็นเดรัจฉาน ไปเป็นอสุรกาย ไปตกนรก ทำบุญอย่างเดียวไม่รักษาศีลนี้ ป้องกันการไปเกิดในอบายไม่ได้ วิธีป้องกันไม่ให้ไปเกิดในอบายก็คือ ต้องไม่ทำบาป รักษาศีลห้าให้เป็นนิสัยให้ได้ หรือทำบาปให้มันน้อยกว่าทำบุญให้ได้ ถ้าเราคิดว่าบางทียังพลั้งเผลอ ยังต้องทำบาปอยู่บ้างบางเวลา เพื่อความปลอดภัย เราก็พยายามทำบุญให้มากกว่าทำบาป บุญนี้ถ้ามีกำลังมากกว่าบาป เวลาร่างกายตายไป บุญนี้จะดึงใจให้ไปเป็นเทพไปก่อน ให้ไปสวรรค์ก่อน ยังไม่ต้องไปรับผลของบาป เพราะบาปที่ทำมันน้อยกว่าบุญ กำลังที่จะดึงใจให้ไปอบายมันไม่พอ มันสู้กำลังใจให้ไปสวรรค์ไม่ได้ ดังนั้นนอกจากการทำบุญแล้ว เราต้องพยายามรักษาศีลห้าให้ได้ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อันนี้จะเป็นการสร้างความสุขและบำบัดความทุกข์ไปในตัว เพราะบาปนี้ การทำบาปนี้มันจะทำให้ใจเราทุกข์ ทำให้ใจต้องไปรับทุกข์ในอบาย ถ้าเราไม่ทำบาป เราก็ไม่ต้องไปรับทุกข์ในอบาย ทุกข์ที่จะเกิดจากการทำบาปมันก็ไม่มี เราก็จะได้รับบุญ ได้ความสุขจากการทำบุญของเรา พระอาจารย์สุชาติ อภิชาโต วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี